สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหะรินจงเจริญรัตน์
พี่โอมพอจะมีเคสที่เขาแบบว่า เหมือนลึกติดอยู่ในอดีตแต่ก็เพิ่งมารู้ตัวไหมครับ
มีครับผมพี่เชียร์อย่างนี้ดีกว่าให้ทุกคนตั้งคำถามคิดไปด้วยกันว่าจริงๆจิตใต้สำนึกคุณอะคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อือฮึโอเค
ด้วยการโยนโจทย์แบบนี้ครับว่าถ้าเราเป็นคนมีเงินเยอะๆอะสมมตินะเวลาเรามองเห็นคนรวยสิ่งที่มัน pop up ขึ้นมาในหัวของเราอะมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะไอเฟลนึกถึงคนรวยนึกถึงอะไรครับ
มีรถ
ปึ้ง
มีบ้าน
มีรถมีบ้านอะไรอีก
แล้วก็ มีเวลา
โอเค เวลาเราพูดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ครับไอเฟลจากคำถามเมื่อกี้มันกำลังสะท้อนโลกภายในของเราเนาะนั่นหมายความว่าอะไรรู้ป่ะถ้าวันหนึ่งไอเฟลรวยอ่ะไอเฟลจะมีรถในแบบที่อยากคิดบ้านในแบบที่อยากได้แล้วก็รวมถึงไอเฟลจะใช้เงินเยอะด้วย
อื
<laughs> นะครับ
มจริงจริง
คำถามคือจริงป่ะวะว่าคนรวยแม่งต้องใช้เงินเยอะ
ยังไงต่อ เออ
อ่ะอันเนี้ย
ก็ไม่จริงเสมอไป
มันคือ ใช่ไหมอันนี้คือความเชื่อของเราเว้ยซึ่ง พี่จะเล่าตัวพี่ให้ฟังพี่ก็ยังไม่ได้เรียกว่าตัวเองรวยเนาะแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนในรุ่นคนรู้จักหลายคนอะพี่มั่นใจว่าพี่ใช้เงินน้อยกว่าเขามากในขณะที่รายได้พี่อาจจะมากกว่าเขาหลายสิบถึง20ถึง30หรืออาจจะ50เท่าแต่พี่ใช้
อืม
ไลฟ์สไตล์พี่จนกว่าเขามากเลย การใช้จ่ายซื้อของแต่ละอย่างอะครับมันก็มาจาก belief เราคือคนส่วนใหญ่ที่พี่เห็นนะพี่ว่าไอเฟลจะเคยได้ยินคำนี้บ่อย if you act rich you be poor if you act poor you be rich คือบางครั้งอะถ้าเราพยายามมากเกินไปที่จะต้องทำตัวให้ดูรวยเดี๋ยวเราจะไม่ได้รวยจริงๆนะเพราะจริงๆอะครับคนที่เขารวยคือคนที่เขาใช้เงินเป็นแต่เพราะสื่อและภาพบางทีเราเห็นเฉพาะคนรวยอะในวันที่เขาสำเร็จแล้วอะเราไม่ได้เห็นวิธีคิดในการใช้เงินมันทำให้คนหลายๆคนนะครับบิดเบือนไปว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบนี้ถึงเรียกว่ารวยแล้วพี่ confirm อย่างหนึ่งนะเว้ยไอเฟลพี่เจอคนที่แบบเรียกว่าสำเร็จทางการงานและการเงินหลายคนนะครับสุดท้ายเป็นคนที่ใช้เงินเป็นทั้งนั้นเลยเว้ย
อืม อืม อืม
และถ้าหากว่าใช้เงินเป็นส่วนใหญ่จะมาจากทรง self made หรือว่าสร้างความสำเร็จมาได้ด้วยตัวเองจากคนไม่มี และถ้าเราเห็นทรงที่แบบใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเลยนะส่วนใหญ่ก็จะมาจากทรงที่บ้านมีต้นทุนสูง ดังนั้น mapping ตรงนี้ครับมันจะกลับไปที่คำถามที่พี่ถามไอเฟลว่าไอเฟลนึกถึงคนรวยอ่ะคนรวยเป็นคนแบบไหนคนมีเงินเยอะเป็นคนแบบไหนไอเฟลบอกใช้เงินเยอะ
อืมอืม
ทันทีครับโปรแกรมของจิตใต้สำนึกของเราอ่ะกำลังบอกอะไรบางอย่างว่าคนใช้เงินเยอะคือคนรวย ถ้าไอเฟลเจอคนที่มีเงินเยอะนะแต่เขาไม่ใช้เยอะ
อืม
perception ในสมองของเราอาจจะไม่มองหาคนคนนี้หรืออาจจะไม่อยากคุยกับคนคนนี้เพราะสมองฟิลเตอร์ว่า เขา เขาไม่ได้เป็นแบบ ideally ในแบบที่เราคิดในขณะเดียวกันถ้าคนนี้ขับรถแบบนี้คนนี้มีบ้านแบบนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสิ่งนี้แม่งโคตรธรรมชาติเนาะคือโลกการตลาดและสื่อเราต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเชฟให้วิธีคิดความเชื่อเราเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็จะคิดแบบนั้นไปตลอดทีนี้ถ้าไอเฟลไปถามลูกเพจของไอเฟลไม่ใช่ทุกคนจะตอบแบบไอเฟลนะจะมีคนบางคนบอกว่าคนรวยอ๋อคือคนเห็นแก่ตัว
อืม อืม อืม
คนรวยอ๋อคือคนที่แบบเอาเปรียบคนอื่นทำนาบนหลังคนขี้โกงคนขายยาพี่เคยเจอเคสหนึ่งไอเฟลอ่ะเคสการเงินนะมันเริ่มผุดออกมาเรื่อยๆแล้ว
อืม อืม
โอเคเรื่องนี้ peak เรื่องนี้ peak
เออเป็นไงบ้าง
เด็ก คนคนนี้ในตอนเด็กอ่ะเวลาเขานั่งรถไปกับที่บ้านเขาอ่ะ ที่บ้านเขาจะเจอว่าเวลาขับบ้านผ่านบ้านคนรวยอ่ะบ้านแบบหลังใหญ่ๆอ่ะคนในบ้านเขาจะชอบแซวว่าโอ๊ยบ้านนี้ขายยาชัวร์แล้วก็หัวเราะ
อืม
แล้วรู้หรือไม่ว่าเด็กคนนั้นตอนโตขึ้นมาถึงช็อตนึงอ่ะ
อืม
เขากลัวที่จะรวยเพราะว่าถ้าเขารวยอ่ะเขาจะโดนตีตาว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนขายยาและพ่อแม่จะไม่รักงั้นในระดับจิตใต้สำนึกเขารู้สึกว่าถึงช็อตนึงอ่ะรีบเอาเงินออกไปจากตัวดีกว่าเดี๋ยวรวยแล้วพ่อแม่จะประทับตาว่าเราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนขายยาก็เลยหาเรื่องลงทุนเสียตังค์เล่นๆโดยไม่รู้ตัวเลย
อืม
จนเขาเจอว่าต้นตอมันอยู่ตรงไหนว่าโอ้โหจิตใต้สำนึกมันปรุงแต่งอ่ะเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกว่าเวลาพ่อแม่เขาพูดเล่นกันขำๆสนุกๆกับเด็กหนึ่งคนที่มัน perceive ข้อมูลไปแล้วมันรับไปแล้วมันเชื่อแบบนั้นอ่ะถ้าไม่ได้ปลดล็อกถ้าไม่ได้ลงไปรู้จักจิตใต้สำนึกตัวเองจริงในระดับนั้นความเชื่อที่เขาสร้างมาก็จะกลายเป็นถ้ามีเงินเยอะอีก
อืม
ไม่ทำเยอะไปกว่านี้ล่ะไม่ดิ้นรนเยอะไปกว่านี้ด่ะ และการปรากฏ
อืม
ในชีวิตประจำวันมันอาจจะออกมาในรูปแบบแค่เฮ้ยทำไมต้องดิ้นรนไปมากกว่านี้ล่ะนั่นคือระดับผิวๆที่เรามองเห็นเนาะ แต่คนที่มันลงไปลึกแล้วศึกษาเรื่องของจิตวิทยาเกี่ยวเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วเราเห็นความเชื่อที่มันซ่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่คำพูดว่า
อืม
ไม่มีแรงจูงใจแล้วหรือว่าทำไปเพื่ออะไรลึกๆจริงๆมันเป็นความกลัวว่าพ่อแม่จะไม่รัก
อ๋อ
โหดปะแล้ววันที่เขาเคลียร์
สุดท้ายไปจบ
ใช่คือทุกอารมณ์ครับทุกอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นนะครับไอเฟลมันคือมนุษย์หนึ่งคนอ่ะมันต้องมีปฏิกิริยากับอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับตัวเราเองความสัมพันธ์กับธรรมชาติหรือความสัมพันธ์กับตัวบุคคล ดังนั้น
อืม
ความสัมพันธ์ อารมณ์หรือแม้แต่ความสำเร็จอะสำหรับพี่อะแม่งคือเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำ
อืม เหมือนว่าขอเรียบเรียงเรื่องก่อนนะเหมือนว่าเด็กคนเนี้ย
ครับ
เหมือนนั่งรถอยู่ในรถเหรอแล้วก็มีคนล้อเลียนว่าแบบ เนี่ยที่บ้านรวยบ้านขายยาหรือยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ คนในครอบครัวของเขาอะเวลาขับรถผ่านบ้านคนรวยก็จะชอบพูดประโยคนี้โอ้ยในบ้านนี้มันรวยมันขายยา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะแล้วทุกคนแบบหัวเราะเด็กก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งรวยขึ้นมาเนี่ยมีบ้านใหญ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย จะโดนไม่เป็นที่รักนะจะโดนตีตานะว่าเป็นคนที่ทำผิดในสังคม ซึ่งมันเป็นความเชื่อของเด็กคนนั้นล้วนๆ
อืม
ความผิดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพ่อแม่เลยเด็กมันไปตีความ
อืม อืมเป็นคนไม่ดีของสังคมแล้วส่งผลในปัจจุบันยังไงครับ
ส่งผลคือถ้ามีเงินเก็บปุ๊บถึงจุดหนึ่งจะรีบเอาเงินโยกออกจากตัวเองหาเรื่องไปใช้โดยไม่รู้ตัว หรือไปลงทุนกับการลงทุนโง่ๆที่แบบเฮ้ยไม่ทันไหวตัวว่าเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีหรือไม่ดีแต่ไม่รู้แหละเอาเงินเก็บไว้ที่ตัวรู้สึกไม่สบายใจเลยรีบโยกออกดีกว่าในหัวอย่างที่ไอเฟลเรียนมาเนาะเวลาอารมณ์มันขับเคลื่อนอ่ะสุดท้ายมันจะผลักมาที่ตรรกะและให้ตรรกะ make sense กับสิ่งที่อารมณ์เราตัดสินใจ ทุกครั้งที่เราคิดว่าเรากำลังใช้เหตุผลในการเลือกอะไรบางอย่างอยู่หลายๆครั้งจริงๆอ่ะจิตใต้สำนึกเราอ่ะ มันโน้มน้าวเอียงไปทางด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรกแล้วเราค่อยมาให้เหตุผลครับในการสื่อสารให้มันฟังดูดีให้มันมีตรรกะดังนั้นสำหรับเด็กหนึ่งคน
อืม อืม
หรือโตขึ้นมาเป็นคนอายุ30แล้วก็ยังไม่กล้าเก็บเงิน เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เหตุผลว่าไม่อยากเก็บเงินหรือบริหารเงินไม่เป็นแต่เพราะลึกๆในจิตใต้สำนึกกลัวการ
อืม
เป็นคนที่พ่อแม่จะไม่รัก
อืม ชอบนะพี่โอมผมชอบเคสประมาณว่าปัจจุบันติดปัญหาเรื่องการเงินไม่รู้สาเหตุว่าอะไรทำไมเก็บเงินไม่ได้นู่นนี่นั่น
อืม
แต่พอค้นไปลึกๆแล้วเนี่ยก็ไปเจอเรื่องเงินแต่ค้นไปลึกไปกว่านั้นอีกอ่ะอ้าวดันไปจริงๆแล้วมันไปติดเรื่องความสัมพันธ์
อืม มีอีกเคสหนึ่งก็ได้จริงๆพี่ต้องบอกว่าไอ้เคสเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดว่ามันคือความสัมพันธ์นั่นแหละที่เขามี
อืม
กับพ่อแม่ในวัยเด็กที่พ่อแม่เคยพูดลอยๆไว้ว่าการมีเงินเยอะหรือเป็นคนรวยหรือมีบ้านหลังใหญ่เนี่ยคือคนที่ไม่ดีอ่ะเอาคนเดิมคนนี้เลยนะเอาคนเดิมคนนี้เลยนะเวลาเขาคนนี้เริ่มมีความสำเร็จอะไรมากขึ้นเขากำลังตื่นเต้นและดีใจที่จะเล่าเรื่องความสำเร็จการเงินที่เพิ่มขึ้นอ่ะสิ่งที่เขาจะเจอ feedback จากที่บ้านของเขาอ่ะ จะบอกกลับมาว่า รวยขนาดนี้ไปทำไมระวังไม่มีความสุขนะ เพราะอะไรครับในประสบการณ์ของฝั่งของผู้ปกครองของเด็กคนนี้ในวัยอดีตเนี่ยอาจจะเจอว่าชีวิตเคยมีความสุขมาดีๆวันดีคืนดีพอมีเงินเยอะขึ้นครอบครัวไม่มีความสุขเหมือนเดิม เขาก็จะเริ่มเก็บหลักฐานอย่างเงี้ยมาสอนลูกของเขาบางทีความเชื่อที่เราได้มามันก็ตกผลึกมาจากความเชื่อที่รุ่นพ่อแม่รุ่นปู่รุ่นย่าถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆมันคือมรดกทางจิตใต้สำนึกอะ
เออมรดกทางจิตใต้สำนึกชอบคำนี้จัง
นะครับดังนั้นเนี่ยพอเรา ไม่ทันว่าสิ่งที่พ่อแม่ยัดอะไรมาให้อ่ะมันเป็นสิ่งนั้นเด็กคนนี้ครับก็จะซื้อไอเดียนั้นไปโดยปริยายดังนั้นอ่ะแทนที่เขาเก็บเงินหรือได้เงิน feeling ที่ควรจะต้องภาคภูมิใจกับมันกลับกลายเป็นว่าอ้าวยิ่งสำเร็จมากขึ้นกับเวลาแทนที่จะไปเจอแล้วอ้าวทุกคนดีใจกับความสำเร็จมากขึ้นกลายเป็นเหมือนโดนจี้เพนกลับมาว่าแบบเฮ้ยสำเร็จมากระวังไม่มีความสุขนะก็เหมือนเป็นแบบอ้าวแล้วสรุปการมีเงินเยอะมันเป็น reward หรือว่ามันเป็น punishment วะเนี่ย
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะกับคนที่เขาเคารพก็คือคนที่บ้าน พ่อแม่เนี่ยครับมี impact กับตัวเด็กมาก
อย่างนี้เนี่ยถ้าผมพูดแบบนี้ไปถ้าเด็กที่ฟังอยู่เนี่ย เขาจะหมายความว่าไงเขาจะตีความว่าแบบเอาอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องเชื่อพ่อแม่หรือเปล่า
อย่างที่บอกเลยครับเด็กคนนั้นเลือกไม่ได้จริงๆณวัยเด็กว่าเขาจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อมันอยู่ที่การปรุงแต่งของเด็ก6ขวบ7ขวบหรือจริงๆมันก็รวมถึงปัจจุบันของเรา จะบอกว่าไม่เชื่อก็ ไม่ได้แปลว่าใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไอเฟล ต้องใช้คำว่าอย่าซื้อทุกไอเดียทั้งหมดแต่ให้ฟังแล้ววิเคราะห์พิจารณา
อืม
แล้วค่อยเลือกเข้ามาใช้ว่าเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์กับเราจริงไหมเพราะพี่ก็ยืนยันว่าทุกคำพูดที่พ่อแม่สอนมาจากความหวังดีมาจากความรักและมาจากประสบการณ์ของเขาในอดีตแต่ไม่ใช่ทุกความเชื่อที่พ่อแม่ส่งต่อมาให้เราจะให้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ในชีวิตของเรา ถ้าพ่อแม่เรามี
เออ
mindset การเงินที่ทำให้เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จทางการเงินเขาก็ส่งต่อสิ่งนั้นมาให้เราถ้าเรารับฟังซึ่งพี่เชียร์ไว้ทุกคนรับฟังแต่การที่จะรับฟังมาแล้วเลือกเอามาใช้อันนี้ควรเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลถ้าขาดสติขาดการกรองมันก็ซึมเข้ามาในตัวเราโดยไม่รู้ตัวไงครับ ดังนั้นเขาที่เขาบอกไงว่าการเลือกหนังสือที่อ่านกับคนที่อยู่รอบข้างมันโคตรสำคัญเลย
เหมือนสมมติว่าเราโตมาแล้วเนี่ยเราห้ามความเชื่อนั้นไม่ได้จากพ่อแม่การมาเรียนสะกดจิตเนี่ยเหมือนก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหรอที่เข้าไปแก้ความเชื่อตรงนั้น
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่เรียนสะกดจิต แต่เราก็ไปอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอ
ใช้คำว่ายากมากครับ เพราะว่าเราจะเข้าใจ concept แต่เราไม่ได้ tap ลงไปแก้ไขลึกถึงในระดับจิตใต้สำนึก เหมือนที่ไอเฟลก็รู้ครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าไม้กั้นนะเนาะ critical faculty barrier ที่มันเป็นตัวที่แบบเวลาอ่านหนังสือมันไม่ได้ลงไปอ่ะ มันก็อยู่ในระดับหัว
เออ
มันไม่ได้อยู่ในระดับจิตใจ ดังนั้นการอ่านหนังสือครับ ถ้าคนย่อยไม่ลึก หรืออ่านหนังสือแล้วไม่ลงมือทำอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ลงไปถึงจิตใจ แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือคุณคิด แล้วคุณเริ่ม take action คุณลงมือทำแล้วการตกผลึกจากประสบการณ์ตรงนั้น อาจจะเริ่มเชฟความเชื่อได้ด้วยเช่นกัน พี่คงตอบว่าหนังสือช่วยครับ หนังสือก็เป็นตัวช่วย และต้องลงมือทำจนเกิดการตกผลึก จิตใต้สำนึกก็จะค่อยๆเชฟตามประสบการณ์ใหม่ที่เราถูกสร้างขึ้น แต่การไปเรียนรู้เรื่องการสะกดจิตบำบัดเลยมันคือการโกงอ่ะ มันคือการจ่ายเงินขึ้นทางด่วนอ่ะแล้วมันก็ฟุดข้ามไปเลย
อื ม
ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นในกระบวนการธรรมชาติปกติอยู่แล้ว แต่คือคนที่เป็นนักสะกดจิตบำบัดก็คือเรียนรู้กลไก ตรงเนี้ยที่เรียกว่า trance หรือภวังค์ที่มันอยู่ในธรรมชาติเรามาประยุกต์ใช้นะครับ
แล้วเคยเจอไหมคนที่เขาแบบว่าอ่านหนังสือเยอะนะเรียนก็เยอะนะแต่แม่งยังติดอะไรบางอย่างอยู่จนพี่ต้องเข้าไปแก้ในจิตใต้สำนึกเขาอะ
ก็จริงๆพี่ก็คือคนคนนั้นเหมือนกันนะ พี่เป็นคนที่พัฒนาตัวเองมาตั้งแต่เด็กเลยแบบเป็นเด็กทำกิจกรรมเรียนรู้ทุกอย่างอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเรียกว่าใบ
อ่ะยังไง
certificate ของเด็กกิจกรรมตอนอยู่มัธยมเนี่ยมีเป็นหลายร้อยใบเป็นนักเรียนทุน3 ประเทศเรียนรู้ฟังฟังฟังแต่สุดท้ายครับตอนที่พี่เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของจิตใต้สำนึกจริงๆอ่ะในหลักสูตรตอนนั้นพี่ก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาทแล้วมัน
อืม
tap ลงไปในเรื่องจิตใต้สำนึกลึกๆอ่ะว่าพี่มีความเชื่ออะไรต่อประสบการณ์ต่างๆพี่ถึงรู้ว่าพี่ตัดสินตัวเองทุกอย่างว่าพี่ดีไม่พอแล้ว
อืม
ไม่ว่าพี่เก่งขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่พี่ก็ยังมองว่าตัวเองเก่งไม่พองั้นกูต้องเก่งอีกงั้นกูต้องเก่งอีกงั้นกูต้องเก่งอีกแล้วเราไม่พึงพอใจกับตัวเองสักทีครับงั้นถ้ามองปึกเปลือกเฮ้ยดูเหมือนเก่งขึ้นว่ะแต่มองในระดับลึกคือโอ้โหแม่งคนหนึ่งคนดิ้นรนชิบหายเลยเพื่อจะทำให้ตัวเองเก่งแต่ไม่ว่าเก่งขึ้นเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่าฉันเก่งไม่พอทุกนะจนได้มาเรียนเรื่องของการรู้เรื่องของการสะกดจิตบำบัดมันเลยแบบอ๋ แม่งมันอยู่ที่ปมภายในเราเว้ยแล้วพอเคลียร์ชั่วโมงเดียวเงี้ยป้างหลุดกลับมาเอ้ากูพอแล้วกูเก่งแล้วกูทำอะไรก็ได้แล้วนี่หว่ากลายเป็นเราสามารถสร้างผลลัพธ์ทางการงานได้ดีขึ้นการเงินได้ดีขึ้นความมั่นใจในตัวเองพุ่งมากขึ้นทันทีเลยครับ
การที่พี่พัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นนักเรียนทุนในต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นคนเก่งอย่างนั้นถือว่าสำเร็จเหรอพี่
ในมุมเด็กหนึ่งคนในมุมของการเรียนพี่มองว่าเป็นเด็กที่แบบสำเร็จในเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วกันในการเรียนรู้ชีวิตแต่ว่าพอไม่ว่าจะมีความสำเร็จในมุมการเรียนและการพัฒนาตัวเองมามากน้อยขนาดไหน มีเงินเก็บหลักล้านได้ตั้งแต่อายุ21ทำงานเปิดบริษัทของตัวเองตั้งแต่ยังเรียนป.ตรีแต่สุดท้ายไม่พอใจในตัวเองอ่ะมันเรียกว่าสำเร็จได้ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อยู่ที่มุมมองคนแต่สำหรับพี่วันนั้นพี่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองประสบความสำเร็จเลยแต่พอปลดล็อกตัวเองปุ๊บเพิ่งอนุญาตให้ตัวเองดีพอได้อะ
อืม
แล้วมันกลายเป็นผลลัพธ์หลังจากนั้นดีกว่าเดิมเยอะเลย
หมายความว่าหาเงินได้เยอะกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิม
หาเงินได้เยอะกว่าเดิมง่ายกว่าเดิม
หรือยังไง
ไม่กดดันตัวเอง
นั่นน่ะสิ
ง่ายๆเลยนะสมมตินะครับถ้าเราแบกความเชื่อไปว่าฉันดีไม่พอแล้วสมมตินะ เราต้องไปคุยกับคนที่เขาเก่งกว่าเราแบบ10เท่า100เท่าโอ้ความสำเร็จเขาเยอะกว่าเราเยอะมากเลย เราจะเดินเข้าไปแบบตัวเล็กตัวน้อยไหมไอเฟลเราจะกลัวโอกาสที่มันใหญ่
ไม่กล้าจับอะไรที่มันใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าเราอ่ะจะเป็นคนที่รวยได้ เรานั่นแหละเป็นคนสร้างกรงที่ขังตัวเองไว้อะเรา limit ตัวเองด้วยความเชื่อของเราซึ่งมันเกี่ยวกับการเงินได้ไงมันเกี่ยวดิเพราะว่าถ้านึกเป็นเหตุการณ์จริงมันมีโอกาสหนึ่งโอกาสยื่นมาถ้าจิตเราไม่ได้รู้สึกว่าเราดีพอเราก็อาจจะบอกโอ้พี่ขอบคุณครับไม่เป็นไรผมยังไม่เก่งพอที่จะทำเรื่องนี้พลาดแล้วนะหนึ่งโอกาส
อืม
ในขณะที่หากว่าเฮ้ยเราแม่งมั่นใจมากๆพี่เดี๋ยวผมจัดการดูครับไม่รู้อะตอนนั้นทักษะได้ไม่ได้แต่วิธีคิดผ่านเดี๋ยววิธีการมันมาเองมันก็จะกระโดดเข้าไปละแล้วผมต้องทำไงต่อเอ้ยแต่มั่นใจว่าเราทำได้เว้ยหาข้อมูลเพิ่ม ศึกษาเพิ่มปรึกษาเพิ่มมันก็จะดิ้นจนเจอทางออกงั้นความเชื่อครับมันคือแก่นที่ขับเคลื่อนให้คนหนึ่งคนอ่ะจะพุ่งไปที่จุดไหนมันอยู่ที่เรา set target ให้ตัวเองเลยฉันดีได้เท่านี้เราก็จะดีได้เท่านี้ฉันรวยได้เท่านี้เดี๋ยวฉันก็รวยได้เท่านี้
ไอ้ปมของความที่แบบดีไม่พอเนี่ยมันได้มาแต่ไหน
ของพี่อ่ะมันเกิดจากประสบการณ์ตอนป.3 ที่พี่ได้ประกาศนียบัตร
อ่าฮะ
ประกาศนียบัตรที่พี่ได้เนี่ยเดือนเดียวพี่ได้2ใบพร้อมกันแล้วพี่ตื่นเต้นและพี่ภูมิใจมากครับแล้วพี่เอากลับไปให้คนที่บ้านดู
อืม
ประโยคที่คนที่บ้านคุยกับพี่ซึ่งเขาพยายามสอนในมุมที่ดีนะต้องเข้าใจก่อนว่าจากพ่อแม่เขาเรียนรู้ประสบการณ์อะไรมาเขาหวังดีกับเราเขาเลยสอนเราแบบนั้นพอพี่หยิบใบเซอร์เนี้ยให้คนที่บ้านดูสิ่งที่พี่ได้ยินประโยคแรกคือดีนะแต่อย่าเหลิง
อืม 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 โอ้ยโดนอันเนี้ยโดนเลย
แล้วมันก็ป้างนะครับเหมือนโดนฮุกเข้าเต็มคางว่าอ้าวเราดีไม่พอเหรอวันนั้นน่ะ มัน vary มากที่แบบเด็กคนนึงมันตัดสินอะไรก็ได้ไอเฟลมันอาจจะตัดสินว่าดีนะที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่หลังจากนี้เราต้องระมัดระวังอย่าเหลิงนะอย่าดีใจเกินไปนะก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งเด็กคนนั้นอาจจะตัดสินก็ได้ว่าโหพ่อแม่ไม่รักฉันเลยนี่ฉันทำดีขนาดนี้น้อยใจว่ะเสียใจทำดีไงก็คงไม่เข้าตาหรอกน้อยใจทำร้ายตัวเองดีกว่ามันอาจจะตัดสินไปทางนั้นก็ได้แต่ในเหตุการณ์นั้นวันนั้นเด็กคนนั้นก็คือตัวพี่ในวันนั้นนะตัดสินว่าโอ้ฉันยังเก่งไม่พอใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะเก่งขึ้นนะเพื่อวันหนึ่งฉันจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจก็มีเคสที่ก็รวยมากๆแล้วอ่ะแต่ยังรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเพราะชีวิตต้องการทำเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพื่อรู้สึกว่าให้พ่อแม่รักก็เลยเป็นแรง
อืม อ่า เป็นยังไง อ่ายังไง
drive ในการขับเคลื่อนทั้งหมดมาเพื่อให้พ่อแม่รักในการสร้างธุรกิจซึ่งก็พี่ว่าก็เติบโตไปหลายร้อยล้านน่า จะหลายร้อยล้านนะสุดท้ายก็คือกลไกทั้งหมดที่ยังขับเคลื่อนอยู่คืออยากดีพอเพื่อให้พ่อแม่รักพี่ใช้คำว่าความสัมพันธ์ในวัยเด็กนะครับของเขากับที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยดีมันไม่ได้คอนเน็กกันมันไม่ได้ลึกซึ้งแล้วก็ รู้เสมอว่าพ่อแม่จะทำงานอยู่พ่อแม่กำลังหาเงินอยู่ดังนั้นเวลาอาจจะไม่ค่อยได้มีให้เยอะแต่สิ่งที่จะให้ได้อะคือเงินเพราะพ่อแม่หาเงินให้งั้น format ที่เริ่มเรียนรู้ในวัยเด็กคือการ มีเงินอ่ะมันเป็นหนึ่งกลไกนะที่เดี๋ยวจะทำให้เราได้รับความรักก็ถ้าพ่อแม่ยังหาเงินอยู่แล้วส่งเงินมาให้อ่ะนั่นคือความรักอ่ะสำหรับเด็กคนนี้ในวันที่โตขึ้นมาก็ interpret ว่า มันต้องสำเร็จมากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้เพื่อให้พ่อแม่หยุดทำงานได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะ ได้มีความรักและมีเวลาให้กันและกันแต่ประเด็นคือต่อให้วันนี้ ยังมีเวลาให้กันอ่ะมันก็ยังไม่ถูกเติมเต็มสักทีเพราะมันเป็นสิ่งที่ format มาไว้ในจิตใต้สำนึกคือ มันต้องมีเงินมากกว่านี้ถึงจะได้ความรักคือเขาให้ความหมายว่าเงินคือความรักอ่ะเพราะสิ่งที่เขาจะได้รับจากพ่อแม่ไม่ใช่เวลาแต่เป็นเงิน get ไหมใช่เวลาเขาโตขึ้นเขาก็อยากจะเอาเงินเหล่านี้มาใช้ทำอะไรให้กับพ่อแม่เหมือนกันเขาก็วิ่งทำเงินอย่างเดียวเลยซึ่งในมุมของความสำเร็จเขาก็สร้างความสำเร็จได้เยอะแยะเลยนะครับแต่สิ่งที่มันตามมาคือนี่คือ condition สำเร็จการเงินแล้วนะแต่สิ่งที่ตามมาคืออ้าวตอนนี้เงินก็เยอะมากพอแล้วอะแต่ทำไมยังรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มวะเวลาคนเหล่านี้เดินมาคุยเขาจะไม่รู้ตัวเลยนะว่าไม่รู้อะว่าไอ้คำว่าไม่เติมเต็มมันคืออะไรมันจับต้องไม่ได้ไปหมดเลยเขาเลยเดินมาหาพี่แต่วันที่เดินมาคุยกันแล้วเรา เจาะลงไปลึกๆจริงๆอะครับไอเฟลความไม่เติมเต็มงั้นจริงๆก็คือความเสียใจ ที่ พ่อแม่ ยังไม่ได้รักแต่นั่นน่ะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เหตุการณ์ในปัจจุบันนะปัจจุบันคือชีวิตดีมีเงินเยอะแล้วพ่อแม่ก็รักละแต่สิ่งที่ติดมากับจิตใต้สำนึกคือเด็กคนนั้นน่ะที่โหยหาที่จะได้รับความรักจากพ่อแม่แต่ณวันนั้นพ่อแม่วิ่งหาแต่เงินเลยคิดว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเงินมาเพื่อดึงทุกอย่างกลับมาแล้วก็เนี่ยใช้เงินและความสำเร็จกลับมาดูแลพ่อแม่
อ่า
เด็กคนนั้นยังคงอยู่ในตัวเขาเด็กคนนั้นไม่ได้เติมเต็มและไอ้เด็กคนนั้นที่มันเป็นปมที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในตัวเขาในปัจจุบันน่ะก็ยังโหยหาการเติมเต็มซึ่งไม่มีทางเติมเต็มได้ในโลกณปัจจุบันนะฮะ
ถ้าพูดให้เป็นรูปธรรมก็คือเขาก็ยังโหยหาเงินอยู่ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับเขาโหยหาเงินเพราะเงินคือความรักสำหรับเขาอันนี้คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแล้วมันเป็นปัญหาเรื่องการเงินมันคือปัญหาของการที่เคยคิดว่าการมีเงินเยอะจะนำพาความสุขมาให้อะแต่ณวันนี้ที่มีเงินแล้ว ทำไมไม่มีความสุขแบบที่เคยคิดแล้วแม่ง suffer กว่าตอนไม่มีเงินอีก เจ็บปวดกับการที่เราคิดว่าฉันเมื่อเดินขึ้นถึงยอดเขาแล้วอะฉันจะต้องมีความสุขมากเลยเมื่อฉันอยู่บนยอดเขาตรงนั้นอะแต่วันที่ขึ้นไปอยู่ตรงยอดเขาตรงนั้นแล้วเราพุทธความหวังและความสุขทั้งหมดว่านั่นจะต้องเป็นจุดที่เติมเต็มแน่เลยแต่พอไปถึงยอดเขาปุ๊บกลับพบว่าเชี่ยไม่ได้เติมเต็มอย่างที่คิดว่ะ แล้วไงต่อชีวิตหลงทางเลยนะครับ
เงินมัน drop ไหมพี่คิดว่าหรือเพดานเงินมันหยุดอยู่แค่นั้นไหม
เงินไม่ drop ครับเขาอาจจะวิ่งหาเงินเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาในจิตใต้สำนึกซึ่งมันอาจจะเป็นความรัก
หาเงินได้มากอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไม่ได้มีความสุข
ใช่ครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีก case study หนึ่งของคนที่เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ไม่ใช่คนไม่มีเงินแล้วต้องมาสะกดจิตบำบัดแต่เป็นคนที่อยากหาเงินและหาเงินได้เยอะแล้วด้วย แต่มีเงินแล้วอ่ะทำไมยังไม่เติมเต็ม สำหรับใครที่มีคำถามนะครับอยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน LINE แอดนะครับ @lifeenricher นะครับแล้วอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับสวัสดีครับ